ตั้งแต่เด็กจนโตเราก็แบบรู้สึกถึงความรักที่คุณแม่มีให้เรามาโดยตลอด สวัสดีค่ะซีชลิตานะคะ ตอนนี้อุปการะเด็กอยู่ที่มูลนิธิศุภนิมิตนะคะ ตอนนี้ก็อุปการะน้องอยู่2คนค่ะ สำหรับซีกับแม่นะคะ ก็คือเราเป็นแม่ลูกที่แบบสนิทกันมาก ตั้งแต่เด็กจนโตเราก็แบบรู้สึกถึงความรักที่คุณแม่มีให้เรามาโดยตลอด ความรักที่เขามอบให้ก็คือเป็นความรักที่ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนจริงๆอะค่ะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่เราฟีลได้เลย พอเราได้รับความรักตรงนี้เรารู้สึกว่าความรักดีๆอะ มันดีมากๆ ก็เลยอยากมอบความรักดีๆให้กับน้องๆที่มีโอกาสน้อยกว่าเราได้สัมผัสความรักดีๆบ้างค่ะ การอุปการะน้องๆนะคะ คือมันจะมอบความสุขให้มากมายเลยค่ะ เรามีโอกาสได้ทำตรงนี้ให้น้องคนหนึ่ง มันเป็นความสุขที่ไม่ใช่ทุกคนจะหาได้หรือหาได้ทั่วไป อยากให้ทุกคนได้ลองสัมผัสเลยอยากแนะนำให้ทุกคนอุปการะน้องๆกันนะคะ วันแม่ปีนี้นะคะซีขอส่งมอบความรักที่แม่ให้เป็นรักที่ส่งต่อได้ เพราะทุกเหตุผลของการให้ยิ่งใหญ่เสมอค่ะ